เอามานะดูเคสตอนนี้หัวฉีดรั่วนะครับตอนนี้ หัวฉีดเอาไม่ออก ใช้เครื่องมือพิเศษที่ทำมาไว้นะครับเอาไว้ดูดหัวฉีดต้นหัวฉีดขึ้นนะ ก็จะล็อกประมาณนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวก็ขันน็อตดูดขึ้นมานะครับ เบื้องต้นนะต้องค่อยๆไล่ทีละฝั่งนะให้ขึ้นมาพร้อมกันนะ ต้นนี้แข็งมากเอาแทบไม่ขึ้น ค่อยๆขันไปนะครับ ไหน ขันไปจนสุดเกลียวนะกว่าจะหัวฉีดจะขึ้นคล่องนะ สุดแล้ว นี่ครับ ขึ้นมาจะสุดแล้วนะยังยังไม่ออกเลยต้นนี้ นี่เหนียวเลยครับ ระวังโดน อื้อหือไม่ออกเว้ย เกือบสุดเกลียวแล้ว ขันไปขึ้นไปอีก ติดอ่ะ อืมใช่ละ เอาฟังนะฟังนะ ขึ้นมาประมาณนี้นะครับ ระวังข้อขาดนะ อืมโอ้โห มันจะสุดต้นอยู่แล้วเนี่ย อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสุดแล้วนะครับ สุดแล้วยังไม่อยากจะขึ้นเลยนะครับ อืม มาดูนะ นี่ขึ้นมาก็เยอะอยู่นะครับ แต่ก็ต้นยังดึงไม่ออกนะครับ นี่ก็ค่อยๆประคองดันดึงขึ้นมาอีกทีนึงเอามือดึงด้วย วิธีเอาหัวฉีดออกนะ ก็ทำประมาณนี้นะครับ ขยับมาซ้ายขวาซ้ายขวาแล้วก็ดึงขึ้นนะครับ อือฮึ โอ้โห ดำเมี่ยงเลย เนี่ยอาการหัวฉีดรั่วนะครับเนี่ยจะรั่วออกที่ปลายนะครับ แหวนรองหัวฉีดสึกนะฮะ อันนี้งัดออกมาแล้วนะครับ คราวนี้ก็ต้องล้างใหม่ด้วยนะครับหัวฉีด ดูว่าแล้วจะเป็นคราบเหนียวๆที่เอาไม่ออกเนี่ยครับ อืม อ่าแหวน
ยังยัง
แหวนติดอยู่ข้างล่างนะ โอเคครับ เดี๋ยวมาถอดล้างทำความสะอาดอีกทีครับ